ลองคอยแยกไม่ใช่ว่าลองแค่ไฟออก แล้วก็บอกว่าใช้ได้ อันนี้ลองเป็นชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ลองคอยแยก อันนี้ใช้สายกาวล่อนะครับ ล่อว่าไฟรั่วไหม ดูที่ผมเจาะกะลานะครับ ว่ามีรั่วไหม มีไฟแลบไหม ดูชัดๆ ใกล้ๆ ไม่มีรั่วนะ ตรงที่ผมเจาะ ไม่มีรั่ว ถ้ารั่วไฟมันจะแลบออกมานะครับ สายกราว ไม่มีรั่วนะ ไม่มีรั่ว ถ้ามาแตะตรงนี้ล่ะ สายกราวนะ ตรงที่ผมเจาะกะลา ตอนที่ผมใช้พอกเนี่ย ผมต้องใช้เนื้อพลาสติกของกะลาของเขาเองนะ ที่พอก ที่ ที่พอกที่ผมเจาะกะลาขึ้นมาอีกนะครับ ผมใช้เนื้อพลาสติก ของกะลาของเขาเอง แล้วก็พอกขึ้นมา พอกขึ้นมานี่ต้องใช้ไดไดร้อนนะครับ เป่าให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้มันเละตุ้มเป๊ะนะครับ แล้วก็ตั้งเสาขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นเสาที่ห้า เพื่อเพื่อเอาคอยแยกใส่เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะยิงได้ลักษณะแบบนี้ อันนี้ลองคอยแยกต้องลอง ไม่ใช่ว่าลองแค่ไฟออก ไม่ใช่ลองแค่สิบนาทีห้านาที อันเนี้ยลองทั้งวันทั้งคืนก็ได้นะครับ ลองยิงสัญญาณอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนก็ได้ ว่าโมดูลตัวเนี้ยมันขับออกดีไหม คอยแยกออกดีไหม ผมการันตีให้ลูกค้าได้รับประกันได้เลยว่าคอยของผมอะออกทุกตัว โมดูลขับได้ทุกตัวนะครับ แล้ว <coughs> คอยเอ่อ <coughs> ลูกค้าบางคนข้องใจว่าทำไมถึงแปลงคอยแยกมันดียังไงมันทนแบบไหนนะครับ วันนี้ว่างก็ลองมาพูดคุยกันดูนะครับ <coughs> อันนี้คือสัญญาณเขาเรียกว่าสัญญาณแผ่น ซี ดี ไอ เพื่อจุดการระเบิดของหัวฉีดหรือว่ายกหัวฉีดหรือว่าไปหากล่องนะครับ <coughs> ตัวนี้คือสามขา ตัวขับของ ของคอยตัวแปลงสัญญาณเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวเนี้ยสามขาเนี่ยดูดีๆนะครับจะมีสามขาเอ่อตัวเนี้ยที่ผมบอกให้ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องเสียบปลั๊กเล็กนะครับ เพราะว่าสองเส้นเนี้ยคือสายวัดรอบ อีกเส้นนี้คือคือไฟออนสวิตช์ที่จะมาเลี้ยงคอยนะครับ ที่จะมาเลี้ยงคอย คอยที่อยู่ในจานจ่ายนะ คอยคอยคอยที่มันอยู่ในจานจ่าย คือลูกนี้นะ เนี่ย ลูกนี้ ที่ผมบอกว่า ไม่ต้อง <coughs> ไม่ต้องเสียบคืนนะครับ คอยก็เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าถอดออกมาแล้วนะครับ คอยก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ หน้าตาแบบนี้ ตัวนี้ก็เข้านี่นะครับ นี่ กบเข้ากันไปเลย เนี่ยครับ ประกบเข้าไปเลย ประกบเข้าไปปุ๊บ มันก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ไฟ เลี้ยงคอยก็ไฟ สิบสอง โวลต์หรือไฟ on switch นี่คือสายวัดรอบนะครับ แต่เราถ้าเรา ใส่คอยแยกปุ๊บเนี่ย เราจะไม่ เอาไม่ใช้ก็ได้นะครับ ตัวเนี้ยถอดออกก็ได้ หรือว่าใส่ใส่คาไว้ก็ได้นะครับ เรา <coughs> ไม่ได้ใช้ละ ไม่ได้ใช้คอย ทำไมคอยมันถึงเสียบ่อย ทำไมคอยถึง <coughs> รวน ทำไมถึงดับกลางอากาศบ้าง ทำไมถึงเครื่องสะดุดบ้าง อย่างเงี้ยครับ นี่คือคอยที่อยู่ในกะลานี้ ที่อยู่ใน ในหัว ในกะลา แล้วมันอมความร้อนนะครับ ผมทำไมถึงบอกว่าให้ทำคอยแยกไว้ก่อน ก่อนที่แผ่น ซี ดี ไอ จะเสียนะครับ มันอมความร้อน แผ่น ซี ดี ไอ นี่ ก็มีเสียได้นะครับ เพราะข้างในเนี่ยเป็นเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ <coughs> อ่ะ มาพูดสัญญาณของเขาสัญญาณตัวเนี้ย สัญญาณตัวเนี้ยที่จะขับ ที่จะขับ ตัวคอยตัวเนี้ย นะ สามขาเหมือนกัน สามขาเหมือนกัน คอยที่ขับตัวนี้เนี่ยครับ สามขาตัวนี้ จะมีเส้นสีขาวที่ผมบอกให้ตัดนะครับ เขาก็จะเอามา สัญญาณก็จะโยงมานี่ด้วยนะครับ เพื่อมาแปลงสัญญาณ มาแปลงสัญญาณ เพื่อขับตัวคอยตัวนี้ที่อยู่ในกาลานะ แต่เนี้ยผม ให้ลูกค้าตัดสายไฟ แค่เส้นสีขาวนะครับ เส้นสีขาว ไฟ อืม สายสัญญาณ พอพอนึกออกไหมครับ สายสัญญาณให้ต่อกับ กับคอยแยกของผมนะครับ จะมีเส้นเดียวสายสัญญาณนะ ที่ผมบอกบอกให้ตัด แล้วก็ให้มาตัด ไฟออนสวิตช์ หรือสายวัดรอบให้เราดึงออกนะครับ เอาไม่ต้องเสียบคืน <coughs> ยังพอเข้าใจกันอยู่ไหมครับ นี่แหละ ทำไมคอยถึงเสียใช้งานไต้หวันไม่นาน หรือว่าไปซื้อคอยแบบเนี้ย สี่ห้าร้อยบาทของใหม่ก็ใช้ไม่ทนอาการก็เกิดขึ้นอีกรวนอีกอย่างเงี้ยครับ บางเคสบางคันลูกค้ามาเล่าให้ฟังว่า เปลี่ยนคอยมาไม่นานก็อาการก็เป็นอีกแรกๆก็ดีนี่แหละครับ ทำไมถึงใช้ไม่ทนทำไมถึงไม่ดีทำไมถึง ผมทำไมถึงแนะนำให้ทำเป็นคอยแยก คอยแยก แปลงสัญญาณมาไว้ข้างนอกแล้วจะไม่ผ่านแผ่น ซี ดี ไอ สัญญาณจะมาแปลงไว้อยู่ข้างนอกแล้วนะ จะไม่ผ่านแผ่น ซี ดี ไอ แต่ก็ต้องใช้สัญญาณแผ่น ซี ดี ไอ เพื่อจุดระเบิดอยู่เพื่อยกหัวฉีดนะครับเวลาหมุนการจุดระเบิด นะ แผ่น ซี ดี ไอ ตัวขับสัญญาณของคอยด้านใน แปลงสัญญาณมาไว้ข้างนอก นะจะไฟจะแรงกว่าเสถียรกว่าไม่อมความร้อน สัญญาณบางตัว ของแท้ผมเคยเจอ เปลี่ยนคอยนี้ก็สตาร์ทไม่ติดแต่มาใส่คอยแยกถึงสตาร์ทติด นี่แหละครับสัญญาณตัวนี้มันจะขับดีกว่าครับจะขับ จะจับสัญญาณได้ดีกว่าจากกล่องนะครับ ตัวนี้ของผมก็ใช้ได้นะ สำคัญคือแค่แผ่น ซี ดี ไอ ตัวเนี้ย นะ กับ คอยแยกแปลงสัญญาณมาไว้ข้างนอกจะไม่ผ่านแผ่น ซี ดี ไอ นะ <coughs> อ่ะจบไว้ดูแค่นี้ก่อน มันจะมีเจาะลึกกว่านี้นะครับ ถ้าลองสัญญาณจะมาลองข้างนอกเนี่ยมันจะไม่รู้เรื่องอะไรนะครับลองสัญญาณให้ไฟมันออกกระพริบแป๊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 บเนี่ยมันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกต้องไปใส่ในรถแล้วก็วิ่งจริงนะครับ ถึงจะรู้เรื่อง บางคันอาจจะวิ่งได้อาจจะดับวุบขึ้นมาแล้วก็ติดขึ้นมา นั่นคือสัญญาณตัวเนี้ยมันเริ่มเสียเริ่มเสื่อมครับเพราะว่าหนึ่งลูกค้าไม่ได้ แปลงคอยแยกส่วนใหญ่ผมจะเจอน่าจะเป็นคอยที่มันเขาใช้เดิมๆ standard มากกว่าที่จะเป็นอาการแบบนั้นนะครับใช้คอยแยกแล้ว ไม่มีเลยนะครับอาการแบบนี้ สำคัญคือหัวเราเตอร์นี้ด้วยนะครับหัวเราเตอร์ตัวเนี้ย เนี่ยสำคัญมากเลย ไฟคอยออกออกคอยปั๊บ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 แต่ไม่ออกสายหัวเทียนสี่หัวก็นี่เลยนะครับหัวเราเตอร์ มีเปลี่ยนนะครับมีอะไรอะไรพวกนี้มีเปลี่ยนอยู่นะครับของใหม่ก็มีนะครับ ของใหม่มีขายอยู่นะครับหัวเราเตอร์ เนี่ย เวลาเช็คคอยก็เช็คง่ายนะครับไฟออกไม่ออกถ้าเราใส่คอยแยกแล้ว ดึงแค่สายหัวเทียน ตรงไอ้ตรงกะลาเนี่ย ดึงออกมาแล้วก็ไปจี้กับโครงรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องดูถ้าไฟออกแต่ไม่ออกหัวเทียนสี่หัวก็ เปลี่ยนหัวเราเตอร์นี่ดูนะครับเนี่ย สำคัญอยู่หัวเราเตอร์นะ อ่ะเอาไว้ดูกัน หลายๆคลิปแล้วก็ไปทบทวนกันดูนะครับผมแค่เอาไว้ให้เป็นแนวทางอาการที่ผมเคยเจอผมก็พยายามเล่าให้ฟัง อืมเกือบสิบนาทีแล้ว คลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงไว้ใน YouTube นะให้ลูกค้ามาดูกันเอา ลองสัญญาณผม ลองได้ทุกตัวไม่ต้องกลัวนะครับคอยแยกอะ ดู ดู ขับเป็นชั่วโมงก็ยังขับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งสปีดแล้วก็ฟังเสียงเอานะครับ ฟังเสียงเอา ดู อันนี้สัญญาณต่ำ ผมลองให้ลูกค้าต้องลองไว้เทสไว้นานๆนะครับ ว่าสัญญาณออกดี ดู อันนี้ลดสัญญาณนะครับ ลดสัญญาณให้ค่อย เอาให้แรง ฟังเสียงเอา ดู ลอง ลดสัญญาณ โอ้โหแรงจัดนะครับ แรงเกินนะครับ สุดๆฟังเสียงเอา นี่แหละขับสัญญาณเต็ม steam เลยนะครับเต็มเต็ม max เลยนะครับเมื่อกี้ เร่งได้นะครับตัวแปลงสัญญาณของผมเร่งได้ไม่ต้องกลัว เร่งจนโมดูลไหม้เลยก็ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ไหม้หรอกครับ โอเคคลิปดีๆกันเอาไว้ให้กันดูเป็นแนวทางนะครับใครที่บอกว่าเปลี่ยนคอยมาแล้วเปลี่ยนคอยมาบ่อยมากเลย สองสามลูกละปีนึงก็ คอยแยกเอาไว้กันเป็นแนวทางนะครับ อันไหนดีก็บอกว่าดีอันไหนเสียก็ก็อย่าไปใช้มันครับนะครับ ลองมาเช็คดูที่รถอาการมีสะดุดนู่นนี่นั่นลองมาเช็คดูกันดู ผมมีสแปร์ไว้ให้ลูกค้าอยู่นะครับแผ่น ซี ดี ไอ เนี้ยสำคัญมากแค่แผ่น ซี ดี ไอ เนี้ยอย่างอื่นผมไม่สำคัญแล้วครับเนี่ย อย่างอื่นผมมีรองให้หมดนะครับ เนี่ย ครับ ได้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะเหมือนรถเราวิ่งกลางกลางคืนกลางวันอ่ะ วิ่งสองสามชั่วโมง ตรงที่ผมเจาะก็ไม่มี ไม่มีรั่วนะครับ ถ้าถ้ารั่วไฟมันจะแลบออกมาแล้วครับ แป๊บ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 ออกมาเล็กๆน้อยๆแล้วครับ ดูกัน เอาไว้กันเป็นแนวทางครับ ใครที่บอกว่าคอยเสียบ่อยมากเลยพี่ ก็นี่แหละ สายกาวนี่ใช้ได้นะ ตกจากท้องรถนี่ดู ลองเทสให้ทุกตัว ไม่มีพลาด อันนี้คือสัญญาณตัวขับ สามขา ขับตัวนี้ แต่เรามาแปลงสัญญาณมาไว้ข้างนอกแล้ว ตัวโมดุนะครับ ตัวโมดุคือตัวนี้ ตัวโมดุคือตัวนี้ ตัวบัคเอฟเลย เห็นไหม อุ้ย ตกใจ <coughs> อุ้ย เดี๋ยวไฟดูด อ่ะ นี่ดู สามขา ตัวแปลงสัญญาณ อันนี้เรามาแปลงไว้ข้างนอก ยังไงก็ทนถึกนะครับ ตัวเบิ่มเทิมเลย อันนี้ตัวนิดเดียว อมความร้อนไว้ด้วย แล้วนี่ก็อยู่ในกะลาก็อมความร้อนไว้ด้วย พวกเดี๋ยวนี้งานของใหม่ๆไม่ค่อยทนนะครับ ต้องมาแปลงคอยแยกนี่แหละ ใช้ทนใช้ถึก ดูวัดแค่ แค่คิดกันเอา แค่คิดก็ ก็เห็นภาพแล้วครับ ตัวเล็กนิดเดียวกับตัวเบิ่มเทิมคอยตัวนี้ก็อยู่ข้างในเรามาไว้ข้างนอกนะ แล้วก็แปลงตัวสัญญาณตัวเนี้ย เราเอามาไว้ข้างนอก คอยก็ตัวเบิ่มเทิมสัญญาณจุดระเบิดก็หมุนติ้วติ้วกลับไปหากล่อง เอาไว้กันดูกัน แค่นี้แหละความรู้เล็กๆน้อยๆ